I am in ASEAN.
I am in ASEAN.
I am in ASEAN.
I am in ASEAN. I'm in ASEAN.
I am in ASEAN.
I am in ASEAN.
นครวัด หนึ่งในสุดยอดสถาปัตยกรรมเก่าแก่ของอาณาจักรขอม ปราสาทหินที่มีอายุกว่า แปดร้อย ปี และเป็นมรดกโลกแห่งนี้ ดึงดูดผู้คนให้มาเยี่ยมเยือนนับล้านคนในช่วงปีที่ผ่านมา
เพื่อมาชมความงดงามของพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า มุมนี้ก็เห็น นครวัดทั้งหมดเนี่ยสะท้อนลงบนผืนน้ำจริงๆนะ ก็เป็นมุมที่คนมาเยอะเหมือนกัน
ครับคือนักท่องเที่ยวที่จะมา ชมปราสาทนครวัด <laughs> ถ้าไม่ได้มาดูพระอาทิตย์ขึ้นนี่นะครับจะ เหมือนที่จะมาไม่ถึงเหมือนกัน
อ๋อ
ทำไมครับเพราะว่าเราอยากให้มาดูพระอาทิตย์ก็คือเอ่อเราอาจจะพูดว่าสุริยะใช่ไหมฮะ
ครับ
สุริยะก็คือสุริยะก็คือพระอาทิตย์นั่นแหละ
ครับ
แล้วผู้ที่ได้สร้างปราสาทนครวัดนี้นะครับก็คือสุริยะวรมันที่สอง
อืม
สุริยะนี่คือเอ่อเป็นตัวพระอาทิตย์ส่วนเอ่อวรมันก็คือเปรียบเสมือนเป็นเอ่อเสื้อเกราะเสื้อป้องกันช่วยทำให้ประเทศนี้อาณาจักรนี้คือดีขึ้นนะครับตอนที่พระองค์เข้าที่วงคตไปแล้ว
อืม อืม
นครวัดนี้ถูกเขาให้นามว่าบรมวิษณุโลกาหมายถึงว่าที่นี้เป็นที่ขององค์พระวิษณุ
ครับ ครับ
นะครับ
ธูปเก้าดอกเหรอครับ คนละเก้าดอก
เก้าดอก ใช่ครับ คนกัมพูชาทั่วประเทศตอนที่มาเที่ยวปราสาทนครวัดนะครับเขาไม่ลืมจะมาขอพรจากองค์พระนารายณ์องค์นี้
ครับ
นะครับเขารู้ว่าพระนารายณ์องค์นี้นะครับจะช่วยต่อชีวิตเขา
อืม
ถ้าเขามีเคราะห์มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นอยู่ข้างหน้าทีนี้อาจจะตัดเคราะห์ร้ายทั้งหลายทั้งปวงนี้คือให้กลับไปสู่โชคลาภดีต่อไป
อืม อืม
นะครับ ต่อไปนี้จะขอให้คุณครูกับคุณแอดนะครับไปดูระเบียงข้างนอกแล้วก็จะได้ชมอัปสราสวยสวยมาก
อืมดีฮะ
นะครับสวยสวยมากนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สวยหมด
เราสังเกตดูร่างกายของอัปสรานะครับดูแล้วจะมีรูปทรงแบบสง่างามเอว
ครับ อืม
อกหน้าแล้วก็การแต่งตัวแต่งผ้านี่ก็ดูแล้วก็สวยมีชีวิตชีวาขึ้นมาแล้วก็แกะบนหินนะครับก้อนใหญ่ๆนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็อยู่ข้างหลังก็มีลวดลายอยู่ด้วยนะครับ
ครับ หินนี่เป็นหินทรายทั้งหมดไหม
หินทรายทั้งหมดเลยนะครับ
ทั้งหมดเลย
แต่จริงๆอยู่ข้างในนี้จะมีศิลาแลง
ครับ แต่ว่าด้านนอกที่เห็นที่แกะสลักสวยงามนี่จะเป็นแกะบนหินทราย
หินทรายข้างนอกหินทรายหมดเลยนะครับ
ครับ เอ่อ ผมสังเกตดูอัปสราแต่ละองค์ก็จะไม่เหมือนกันซะทีเดียว
ครับคือมีจำนวน
ใช่ไหม
การแต่งแต่งผมนะครับคือมีจำนวนห้าสิบสี่แบบ
ครับ
นะครับจำนวนห้าสิบสี่นี้คือหมายถึงว่าเป็นการคัดเลือกมาจากห้าสิบสี่จังหวัดและกรุงอยู่ในสมัยอาณาจักรโบราณที่รุ่งเรืองที่สุด
อืม ครับ เขาเลือกแบบไหนฮะเลือกเลือก
เลือกแบบการประกวดนางงามเป็นพันพันหมื่นหมื่นคนนะครับกว่าจะได้มานะครับ
โอ้ ครับเพราะฉะนั้นก็คือความงามสวยงาม
ครับ
เออเน้น
เป็นหลัก
สวยงามทั้งทั้งข้างนอกข้างข้างนอกและข้างในด้วยแล้วก็
เน้นมาเลย
อืม
สุขภาพแล้วก็สวยงามทางการกระทำดี
อ๋อเป็นคนดีจิตใจดีด้วยมีคุณธรรมอ๋อ
มีคุณธรรมศีลธรรม นะครับอยู่ผสมด้วยนะครับ
ครับ
นะฮะ
มาเป็นแบบในการแกะ
มามาเป็นแบบนะฮะ
อืม ฝั่งนี้มีอะไรครับคุณสมุทร
ตรงนี้นะครับมี อัปสราที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนพัฒนามาเห็น
ครับ
ก็คืออัปสรายิ้มเห็นฟัน พี่แอดกับคุณครูดูนะ
ครับ
อัปสราจะยิ้มจะรำแล้วไม่ออกฟันเลย
อืมครับ
ถ้ายิ้มออกฟันเปรียบเสมือนเป็นผู้หญิงที่หัวเราะและเสียงดังแล้วจะเป็น ผู้หญิงไม่ดี
อ๋อทุกองค์จะยิ้มแต่ไม่เห็นฟันยิ้มได้น้อย
ไม่เห็นฟันเลย
ฮะทำไมองค์นี้ถึงยิ้มเห็นฟัน
คือ บางคนเขาเข้าใจว่าผู้หญิงที่ยิ้มเห็นฟันอยู่นี้
ครับ
อาจจะเป็นตัวแทนให้ผู้หญิงไม่ดีคือไม่ในจำนวนหนึ่งเกือบ
อืม
อาจจะ
สองพันคนนี่คือหมายถึงว่า อาจจะมีคนหนึ่งสองคนที่อาจ
อาจจะ
อืม
จะเผลอตัวแล้วก็ไม่ประหยัดอะไรต่างๆไม่สำรวม
อืมไม่สำรวม อืม
ภาษาเขมรเขาเรียกคัดเละคัดเละก็คือเป็นอัปลักษณ์
คัดเลือก ครับ
อาจจะแค่เป็นสันนิษฐานหนึ่ง
นะครับ นะฮะเป็นการสันนิษฐานเท่านั้นนะ
สันนิษฐานไป
ต่อไปนี้จะขอให้คุณแอดกับคุณครูครับมองดูอาคารเล็กๆอยู่ตามซ้ายมือกับฝ่ามือของของเรานะครับก็คือ
นี่คืออะไรฮะอาคารอะไร
นี่คือเป็นห้องสมุดครับ
ห้องสมุด
ห้องสมุด
ถ้าเรียกเป็นภาษาเขมรต้องเรียกว่าอะไรฮะสองอาคารนี้
สองอาคารนี้เดี๋ยวเป็นภาษาเขมรก็คือบรรณาลัย
เรียกว่าห้องสมุดนี่เก็บสมุดหนังสือหรือว่าเก็บอะไรคัมภีร์
เก็บสมุดหนังสือเก็บเก็บคัมภีร์เก็บพระคัมภีร์ครับ
เก็บพระคัมภีร์
ครับแล้วในยุคนั้นพระคัมภีร์นี่เขียนใส่ในอะไรฮะ
ครับ ใบลานครับใบลานใบลานครับผม
มีเป็นใบลาน อ๋อ
ครับ
ครับ
ครับเรียนเชิญต่อครับ ครับผมรูปนี้คือเป็นรูปของพระเจ้าสุริยวรมันที่สองนะครับ
อ๋อ
ออกศึกเองครับ
อ๋อครับ
หมายถึงว่าพระองค์คือเป็นผู้บัญชาการกองทัพนะครับแล้วก็ส่วนกองทัพที่เดินทางไปกับพระองค์นี้นะครับคือเป็นกองทัพที่มาจากทุกหมู่เหล่าของประเทศกัมพูชาในอาณาจักรสมัยของพระองค์ที่พระองค์ปกครองประเทศตอนนั้นแล้วในท่าทางของกองทัพเราเห็นว่าจังหวะในการเดินทางคือมีระเบียบ
ครับ ครับ
เรียบร้อย
อืม
เท้าเท่ากันความสูงของทหารเท่ากันแต่อะไรที่ผิดพลาดไปบ้างก็คืออยากให้คุณครูกับคุณแอดสังเกตดูข้างบน
อืม
ศีรษะของเขา
อืมไม่เหมือนกัน
ก็คือมีการใส่หมวกแบบคล้ายๆมงกุฎครับแต่อยู่ข้างบนนั้นคือมีบางที่อาจจะมีนกบางที่อาจจะมีกวางบางที่อาจจะมีนกฮูกบางที่อาจจะ
ครับ ใช่ฮะ
อืมอืมใช่
มี ช้างงาช้างเป็นต้นพวกนี้นะครับแสดงว่ามาจากทุกหมู่เหล่าแล้วส่วนพระเจ้าสุริยมันที่สองเองที่เราสังเกตเห็นว่าจะเป็นพระองค์ก็คือ
อ่า
ช้างนี้จะเป็นช้างหมายถึงว่าเป็นช้างที่ใหญ่มากแล้วก็สูงด้วยพระเจ้าสุริยมันที่สองนี่คือนอกจาก
ครับ
สถาปัตยกรรม ที่ ดีเลิศแล้วพระองค์ก็เป็นแม่ทัพพระองค์ก็เป็นพ่อแห่งวัฒนธรรมของ
อืม
เขมรโบราณนะครับ
โหทรงพระปรีชาสามารถหลายหลายด้าน
นะฮะ
หลายอย่าง
สำหรับการสร้างปราสาทนครวัดนี้นะครับเอาหินมาจากภูเขาพนมกุเลนซึ่งอยู่ห่างจากนี้ประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรโดยมีการแบ่งคณะ
ฮะ
เป็นหมู่เป็นเล่าเป็นหมู่บ้านก็คือหมายถึงว่า
อืม อืม
หมู่บ้านนี้ส่งหินจากหมู่บ้านนี้ไปถึงหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้ส่งหินมาถึงหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้ก็ไปเรื่อยๆบางที่ก็เอาตามน้ำมาบางที่ก็หลากตามช้างมาโดยใช้ช้างเป็นอุปกรณ์ในการลากหินนะครับเพื่อมาสร้างปราสาทนครวัดการสร้างปราสาทนี้นะครับอย่างน้อยก็คือใช้เวลาจำนวนสามสิบปีหรือสามสิบสองปีแต่นครวัดนี่แม้แต่สร้างมานานแค่ไหนความสำเร็จก็ยังไม่มีเลยไม่ถึงว่ายังไม่จบ
อ๋อ ต่อเป็นทอดๆนะ อืม ครับ อืม ยังไม่ถือว่าเสร็จสมบูรณ์
ไม่ไม่ไม่สมบูรณ์ครับอาจจะมาสร้างต่อในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ
ฮะ ครับ อืม
ตรงนี้คือภาพแกะสลักที่งดงามประจำอยู่ที่ปราสาทนครวัดไม่ใช่เป็นภาพแกะใหม่นะครับก็คือเป็นของเก่าหมดเลยแต่ทำการซ่อมแซมนิดๆน้อยๆเป็นไปเช่นก็คือล้างทำความสะอาดอยู่นะครับ
ครับ ครับ อ๋อ ครับอ๋อ
แล้วนี่คือเป็นจุดในการกวนเกษียณสมุทรนะครับก็คือ ฝ่ายนู้นนะครับเป็นฝ่ายอสูร แล้วก็ฝ่ายนี้คือเป็นฝ่ายเทพ
อืม
กำลังกวนเกษียณสมุทรนะครับเพื่อเอาน้ำอมฤตนี้มากินให้ชีวิตอมตะ
ครับ
นะครับแล้ว
ตรงกลางนี่คือองค์นี้คือ
องค์กลางนี่คือเป็นองค์พระนารายณ์หรือพระวิษณุนั่นแหละครับ
อืม
แล้วผมจะขออนุญาตเล่าว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นยังไง
ครับ
คือตั้งแต่เดิมมานะครับเขาสังเกตเห็นว่ามีแต่คนชั่วกับคนดีหรือพูดย่อๆว่าก็คือมีแต่ยักษ์กับเทวดาเท่านั้นคนชั่วกับคนดีนี้ก็ชวนกัน
อ่า
ว่าจะต้องทำยังไงให้มีชีวิตนี้อมตะได้เพราะว่าชีวิตของตัวเองนี่อยากอยู่โดยมีความสุขตลอดไปโดยไม่ต้องตาย
ครับ อืม ครับ อืม
ฉะนั้นก็คือมีการตกลงกันแล้วก็ไปขอพรจากพระศิวะพระศิวะก็บอกว่าอยากได้ชีวิตอมตะนี้ต้องไปกวนกสิณสมุทรในมหาสมุทรน้ำนมอยู่บนสวรรค์นู้น
ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากที่ได้ทราบแล้วทุกคนก็พร้อมเอ่อไปกวนกสิณสมุทรแล้วตอนที่ไปแล้วเนี่ยไม่มีอะไรทำเป็นเชือกก็เอานาคตัวหนึ่งชื่อนาควาสกิทำเป็นเป็นเชือกสำหรับการโกนกสิณสมุทรเรื่องการโกนกสิณสมุทรนะครับเป็นเรื่องที่ดีมากประจำในจักรวาลในโลกนี้ก็ว่าได้
ครับ อ๋อ อืมทำไมฮะ
คือหมายถึงว่าในโลกนี้นะครับถ้าโลกมีชีวิตอยู่ก็ความดีกับความชั่วตามกันตลอด
ต้องอยู่คู่กันตลอด
แย่งกันตลอดเลย
อ่า
แย่งตลอดชีวิต
แล้วก็ความดีความชั่วก็จะพยายามดึงให้ตัวเราไปทำดีและชั่วอยู่ที่เราก็อยู่ตรงกลาง
พยายาม ชั่ว บางทีก็ชั่วบางทีก็ดี
อ่า
ไม่ถ้าดึงไปดึงมา
อ่า
ก็คือบางคนก็อยากดีแต่ก็บางทีก็ชั่วบ้าง
อ่า
บางคนก็อยากชั่วแต่ก็ความดีก็ดึงมาบ้าง
ฝ่ายดีก็ดึงเอาไว้อ่าก็เราก็อยู่ตรงนี้พอดีเลย
แล้วแต่แรงดึงดูด
นะครับตรงนี้
นะฮะอยู่ตรงกลางถูกดึงนี่นะ
นะครับ แล้วนำอมฤตนั้นคืออะไรครับ
คือ
ก็คือความดีใครทำความดี
อืม
ก็จะได้นำฤทธิ์กิน ก็คือนำดีก็คือการรักษาศีลการทำภาวนา
อ๋อ อืม
การถือศีลสิบศีลห้าก็คือ
อืม
อยู่ในคัมภีร์ในศาสนาฮินดูก็เขาแนะนำให้เราทำมีการนมัสการสวดมนต์ถึงเทวดาแล้วก็ไม่โกหกไม่หลอกลวงแล้วก็พูดแต่เรื่องที่ดีๆนะครับก็จะได้ความดีตลอดไปตามตัวไป
อืม ครับ อื มครับ
นะครับนี่คือน้ำอมฤตนะครับ
อ๋อ ครับแล้วก็ในในเรื่องนี้ฮะก็จะมีนางอัปสราปรากฏตัวออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปราปรากฏตัวออกมาเพื่ออะไรฮะ
นางอัปสรานี่จริงๆก็คือเป็นผู้ที่ ออกมาเป็นผลมาจากการกวนกสิณสมุทรเหมือนกันก็คือออกมาเพื่อแสดงความยินดีต้อนรับหมายถึงว่าชัยชนะนี้เกือบจะมาแล้วหมายถึงว่าน้ำอมฤตเกือบจะมาแล้วนางอัปสรานี่คือจะเป็นผู้นำ
ครับ อ๋อ
โชคนำเสรีภาพมาให้พวกทั้งสองฝ่าย นะครับ
อ๋อ
คุณครูครับมองซ้ายมือครับ นี้มาถึงบายนแล้วนะครับ
โอ้โห
มาถึงปราสาทบายนแล้ว
โอ้โห
นี่แหละพระพักตร์ของอวโลกิเตศวร
ครับ
คิดถึงเรื่องกวนกสิณสมุทรใช่ไหม
ครับ
พวกนี้คือเป็นพวกที่ได้น้ำอมฤตมากินทุกคนแล้ว
ครับ
คือหมายถึงว่าได้งดงามโดยความดี
ครับ ทำไมถึงมีรอยยิ้มที่เขาว่ากันว่าลี้ลับลึกลับไม่รู้ว่ายิ้มแบบนี้หมายความว่าอะไร ยิ้มน้อยๆแบบนี้
ยิ้มแบบนี้นะครับ มีความหมายสี่อย่างก็คือ เมตตา กรุณา
ครับ
มุทิตาและอุเบกขา
อุเบกขา เป็นรอยยิ้มของพรหมวิหารสี่อย่างเงี้ยเหรอครับ
เออใช่
ถูกต้องครับ
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
นี่แหละคือน้ำอมฤตที่โลกน่าจะมีอยู่
อ๋อ
โลกน่าจะรับมือในในการทำความดีทั้งสี่อย่างนี้
ครับ
แล้วหน้าแต่ละหน้านี้นะครับคืออาจจะเป็นตัวแทนผู้นำทุกจังหวัด
อืม
ผู้นำทั้งหมดก็คือมีห้าหมายถึงว่าทีนี้คือมีห้าสิบสี่ยอดรวมทั้งหมดก็คือแต่ละยอดนี่คือเป็นผู้นำแต่ละจังหวัดก็คุณแอดคุณครูก็
ครับ อ๋อ
ผมก็จังหวัดหนึ่งจังหวัดหนึ่ง
ครับ
มองกันโดยความดี
อื
โดยความรักโดยความ
ม
อืม
ชอบเสียดายมากคุณครูครับ
ครับ
เสียดายอะไรครับ
ทำไมฮะ
จริงๆแต่ก่อนในสมัยของพระเจ้าชัยมันที่เจ็ดเนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นนาครอโลกิเตศวรเป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ต่อมาเนี่ยนะครับสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับจบสิ้นลงไป
อืม
ต่อมาพระเจ้าชัยมันที่แปดก็ขึ้นสวยราชมา
ครับ
ฉะนั้นนี่นะครับตรงนี้นะครับหน้านี้นะครับ ไม่ใช่อวโลกิเตศวรอีกแล้ว
ฮะ
ถูกแกะมาตรงที่หน้าผากนี้ให้มีตาอีกตาหนึ่งก็คือตาที่สาม
อ๋อ
อืม
ถ้ามีตาที่สามแบบนี้แล้วนะครับคือเป็นใครนั่นก็คือตาของพระศิวะ
ครับ
แสดงว่าปราสาทนี้นะครับถูกเปลี่ยนแปลงมาจากพระพุทธศาสนสถาน
อืม
อืม
มาเป็นของฮินดู
ครับ
อืม
ในสมัยพระเจ้าวรมันที่แปดนี่
ใช่
อ๋อไปเปลี่ยน
ศตวรรษที่สิบส
นี่หมายถึงว่าทุกใบหน้าจะมีดวงตาที่สาม
ทุกหน้าทุกใบหน้ามีตาที่สามตลอดเลยนี่คอยสังเกต
อ๋อนั่นไง
ที่หน้าผาก
ดูนะครับ
เป็นการแกะเพิ่มเหรอฮะ
แกะเพิ่มในศตวรรษที่
อ๋อ
สิบสาม
อืม
ฉะนั้นหมายถึงว่าสถานที่ตรงนี้นะครับถูกเปลี่ยนแปลง
ครับ
มาเป็นของฮินดูไปทั้งหมด
โอ
อืม
หน้านี่ก็เป็นของฮินดูไปหมด
้ แล้วแล้วปัจจุบันนะปัจจุบันนี่ชาวกัมพูชานับถือศาสนาอะไรเป็นส่วนมาก
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
ปัจจุบันนี้คือประชาชนกัมพูชานับถือศาสนาพระพุทธศาสนาครับโดยมีประชาชนประมาณ
ครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เคารพศาสนานิกาย
อืม
นิกาย
ฮินยาน
หินยาน
นะครับ
หินยานตอนแรกเนี่ยหนักใจเหมือนกันมีหลายอย่างที่ที่เราไม่รู้จะไปยังไงจะไปหาได้จากที่ไหนนี่ถ้าไม่ใช่ว่าเรามีเพื่อนชาวกัมพูชาที่มาช่วยเหลือให้ทั้งข้อมูลแล้วก็พาเราไปยังที่ที่เราต้องการจะได้ข้อมูลนั้นเป็นน้ำใจที่เราได้รับก็เหมือนกับที่เราพยายามไขความลับของรอยยิ้มอันนี้ที่บอกว่าเต็มคืออะไรกันแน่สุดท้ายรู้ว่าคือพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้เวลาที่เรามาดินแดนแห่งนี้
หลายอย่างที่เรากลับมาเข้าใจในในภารกิจ สามสี่วันเนี้ย รู้สึกว่าเราได้เห็นมุมเล็กๆ มุมน่ารัก มุมมิตรไมตรี มุมที่เขาเป็นมิตรไมตรีจริงๆกับเรา ก็รู้สึกว่าประทับใจครับ รู้สึกว่า อืม มีความสุขครับ
โอ้โหสวยมากเลยครับครู
ขอบคุณครับ
โอ้โห
อืม
เป็นไงฮะ
มหัศจรรย์มากครับ
<laughs> ไหนขอดูขอดู
ครับเชิญครับ
เทียบกันใกล้ๆนะอ๋อนี่ดูแสงชัดๆอืมอืมโอ้จากสคริปต์แผ่นเดียวนะฮะ แล้วก็สิ่งที่เราไม่รู้สิ่งที่เรารู้น้อยมากแล้วมาเจอเพื่อนคนนี้โหกลายเป็นเราได้อะไรหลายอย่างนะครู
ครับ มัน มันมากกว่าที่เรามาเที่ยวผ่านๆไปเฉยๆ
ฮะ
มันแล้วก็ได้เห็น
อืม
ได้รู้ ได้สัมผัส
ครับ
จริงๆ
ก็สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดแล้วก็สิ่งที่เพื่อนของเราคุณสมุทรได้ช่วยเราเนี่ยก็จะกลายเป็นสื่อการเรียนการสอน
ครับ
แล้วก็จะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เพื่อนคนไทยรู้จักเพื่อนชาวกัมพูชามากขึ้นต้องขอบคุณเพื่อนคนนี้ของเรามากๆนะครับขอบคุณคุณสมุทรนะครับ
ครับผม
ที่ช่วยเหลือและเป็นเพื่อนเราในการเดิน
ครับ
ครับ
ทางในวันนี้
ตั้งแต่วันนี้ต่อไปก็เป็นเพื่อนกันนะครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ตลอดชีวิตเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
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 ขอบคุณขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
นครวัด หนึ่งในสุดยอดสถาปัตยกรรมเก่าแก่ของอาณาจักรขอม ปราสาทหินที่มีอายุกว่า แปดร้อย ปี และเป็นมรดกโลกแห่งนี้ ดึงดูดผู้คนให้มาเยี่ยมเยือนนับล้านคนในช่วงปีที่ผ่านมา เพื่อมาชมความงดงามของพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า เหนือหมู่ปราสาทหินอันเป็นเทวสถานที่ยิ่งใหญ่ และความวิจิตรของรูปสลักหินตามระเบียงคดและฝาผนังที่รายรอบ รวมไปถึงเมืองนครธมที่มีปราสาทบายนและรอยยิ้มบายนที่แสนลี้ลับ เมื่อได้มาอยู่ท่ามกลางปราสาทหินอันเก่าแก่ก็อดไม่ได้ที่จะจินตนาการถึงอดีตอันรุ่งเรืองของอาณาจักรขอมโบราณ จนนักท่องเที่ยวทั่วโลกต่างพากันพูดเป็นวลีติดปากว่า See Angkor Wat and die แต่สำหรับชาวกัมพูชา นครวัดไม่ได้เป็นเพียงแค่โบราณสถาน แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้เกิดสำนึกแห่งความเป็นชาติของชาวกัมพูชา ภาพปราสาทหินนครวัดจึงปรากฏอยู่บนผืนธงชาติของกัมพูชาไม่ว่าจะยุคสมัยใด แต่นับจากช่วงเวลาอันโหดร้ายของสงครามที่เขมรแดงทำลายมรดกทางศิลปวัฒนธรรมไปแทบสิ้นแผ่นดิน คนกัมพูชามีความพยายามอย่างมากในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมทุกแขนงให้ฟื้นคืนมาอีกครั้ง อย่างเช่น ระบำอัปสรา หนึ่งในนาฏศิลป์ของกัมพูชาที่ถ่ายทอดมาสู่เยาวชนรุ่นหลัง ระบำอัปสราถูกเชื่อมโยงมาจากรูปสลักหินนางฟ้าแห่งนครวัด มาสู่หญิงสาวที่ร่ายรำด้วยท่วงท่างดงาม ประดับดอกไม้เครื่องทรงบนศีรษะอลังการ ราวกับนางอัปสราบนภาพสลักฝาผนังหลุดออกมามีชีวิตจริง นี่เป็นอีกหนึ่งความหวังที่จะสืบสานศิลปะวัฒนธรรม จากคนรุ่นก่อนให้คงอยู่ต่อไปในภายภาคหน้า ความหวังนี้ก็คงไม่ต่างกับความหวังของคนไทย หรือแม้แต่ประเทศอื่นๆใน ASEAN ที่อยากดำรงรักษาศิลปะวัฒนธรรมของชาติไว้ ไม่ให้สูญสิ้นไปกับกระแสโลกที่เปลี่ยนแปลงง่ายดายในปัจจุบัน